กราบสวัสดีทุกท่านสมาชิกสายเสี่ยงดวง วันนี้นะครับวันที่ 1 เมษายน 2564 ก็ตรงกับวันหวยรัฐบาลออกเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้หุ้นรอบโลกนะครับ หุ้นนิเคอิหุ้นจีน หุ้นฮั่งเส็ง หุ้นต่างๆ หุ้นต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมฟันธงเลยล่า 8 นะครับ ให้ 86 กับ 85 แต่กันเบิ้ลด้วยนะครับ โดยเน้น เบิ้ล 22 กับ 88 นะครับผม จากผลงานเมื่อวานก็ท่านก็เห็นแล้วนะครับ เมื่อวานให้ล่า 9 นะครับ ก็มา ครบทุกตัวเลย 90 92 96 นะครับผม ก็ส่วนหวยรัฐบาลนะครับ ผมให้ไว้นะครับอีก คลิปหนึ่งแต่เดี๋ยวผมก็ ลงในคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับหวยรัฐบาลนะครับ ผมฟัน 3 นะครับผม เลขที่ชอบคือ 33 32 39 นะครับ 3 ตัวก็ได้แก่ 433 339 นะครับผม ก็ ท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผม